ลินสกี้แข้งทีมชาติโปแลนด์ชุดยูโรตัดสินใจบอกลานาโปลีพิโอเตอร์เซียลินสกี้แข้งทีมชาติโปแลนด์ชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองในส่วนของเส้นทางอาชีพแล้วด้วยการบอกลานาโปลีพิโอเตอร์ เซียลินสกี้ย้ายจากอูดิเนเซ่มาอยู่กับนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบหก อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจปิดเส้นทาง แปด ปีกับสโมสรแห่งนี้เรียบร้อยแล้วเพล โดยเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมในเรื่องนี้ว่า นาโปลีที่รักของผม หลังจาก แปด ปีอันยาวนานเรากำลังจะเดินไปในทางที่แตกต่างกัน พวกคุณต้อนรับผมตอนที่ผมยังเป็นเด็ก และผมจากไปในฐานะผู้ชายและพ่อคนหนึ่ง เมืองนาโปลีคือบ้านของผม และจะเป็นส่วนหนึ่งของผมและครอบครัวเสมอ ผมได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมากมาย ซึ่งผมจะเก็บไว้ในใจตลอดไป